กราบสวัสดีนะครับผมก็มาอยู่กับ NES TV นะครับวันนี้ก็เอาเกมแบบว่าเป็นเกมแนวแบบสร้างทีมนะคุณผู้ชมนะครับเป็นตัวละครอนิเมะนะครับผม ก็เป็นภาษาจีนนะฮะ ไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะครับผม ก็เวลาเราโหลดเกมเสร็จแล้วเข้าเกมนะครับก็จะขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับสีส้มเลย โอเคนะครับ ก็รอมันสักครู่นะครับผม ก็กดตรงนี้นะฮะ อ่าวิธีสมัครนะครับผมก็คือนะครับให้คุณผู้ชมนะครับ เปลี่ยนตรงนี้เป็นของไทยนะครับผมให้เป็นหกหกนะครับหาเลยอยู่ข้างล่างเลยนะครับผมอยู่ข้างล่างเลย ของไทโกนะฮะ นี่นะครับผม เลื่อนขึ้นไปนะครับ อ่านี่คือจะเป็นไทโกนะครับผมก็เป็นประเทศไทยนะครับไทโกหกหกนะครับผม บวกหกหกนะครับก็ให้คุณผู้ชมกดไปเลยนะครับกดใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ให้คุณผู้ชมใส่เบอร์โทรนะฮะ ใส่เบอร์โทรตรงนี้นะครับผมใส่ไปเลยนะครับโอเค พอใส่เสร็จแล้วนะครับ เราจะทำให้ดูตัวอย่างนะครับผม ก็ผมตอนนี้อยู่จีนนะฮะผมอยู่จีนนะคุณผู้ชมนะครับ ผมก็ใส่เป็น แปดแปดหกนะครับผม นี่เลยนะครับ ก็ให้เราใส่เบอร์โทรนะครับใส่ตามเลยนะครับผม อืมพอเราใส่เบอร์โทรเสร็จแล้วก็ให้กดตรงนี้นะฮะสีส้มแล้วก็รอข้อความนะครับผม มันจะมีข้อความมานะครับขึ้นมานะครับนี่มาแล้วสามเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ดนะครับสามเจ็ดหกหนึ่งห้าเจ็ดโอเค นะครับแล้วก็กดตรงสีส้มไปเลยนะครับผม ล็อกอินนะฮะ โอเคมาแล้วนะครับก็ให้เรากดตรงนี้ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม เฉียวทิ้งอี้ ก็ผมก็จะเอามาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้เล่นได้เล่นเรื่อยๆนะครับผม โอเคเข้าเกมมาแล้วนะครับ ล็อกอินเลย นี่นะครับผมก็ เงินเพชรนะครับนี่จะเป็นเก้าเก้าเก้านะครับสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับผมกดที่ไหนก็ได้ไม่มีเสียหายนะฮะ ก็เรากดเข้าไปดูจะได้รู้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปสุ่มตัวละครนะครับผม นี่นะฮะมันจะมีให้เราสุ่มตัวละครนะฮะ ก็สวยนะครับ มันจะเป็นตัวอนิเมะนะครับผมอนิเมะเอออนิเมะว่ะอนิเมะนะครับผมนี่ สุ่มฮีโร่นะฮะ นี่คือสุ่มอาวุธนะ สุ่มตัวละครนะ นี่สุ่มฮีโร่นะฮะได้มาแล้ว โอเค สวยนะครับผมตัวละคร ได้มาสองตัว นี่นะฮะสำหรับคนที่ขอเกมแนวสร้างทีมนะฮะก็เล่นนี้ไปก่อนนะครับผม สนุกนะฮะเพลินดีครับผู้ชม นี่ดูฮีโร่ เงินเพชรเราจะเป็นเก้าเก้านะครับ ไม่จำกัดเลย โหดแน่นอนนะครับนี่ โหได้ฮีโร่มาเยอะมากเลยนะฮะ อืมตัวละครน่ารักมากๆเลยคุณผู้ชม มีแต่ผู้หญิงนะฮะ ตัวละครมีแต่ผู้หญิง ดูน่ารักมาก นี่ตัวนี้สวยมากเลยโห อย่างเฟี้ยวอ่ะ นี่ก็เท่ มันเป็นเกมแนวจักรวาลนะคุณผู้ชมนะครับสร้างทีมในจักรวาลนะครับไปสู้รบนะครับไป สู้กับดาวอื่นนะครับผม ก็เป็นเกมออนไลน์นะฮะ เล่นกับคนอื่นได้ครับผมสู้กับคนอื่นได้นะครับ สุ่มไปก่อน สุ่มเอาฮีโร่สวยมากเลยปืนใหญ่ มันดูปุ้ยมุ้ยมากเลย ได้แล้ว โอ้ตัวนี้สวย ค้างคาวว้าว อีกรอบนึง มีตัวละครใหม่ๆออกมาแล้วคุณผู้ชม มีตัวละครใหม่ๆโผล่มาแล้ว ต้องมีตัวเท่กว่านี้ดิ นี่ตัวนี้ก็สวย มันต้องมีตัวเทพเทพอยู่นะครับอืมตัวนี้ก็สวยเนี่ย ระดับเขียว อันนี้ก็สวยเนี่ยอันนี้ออกมาแล้วเมื่อกี้ นี่ระดับฟ้าเห็นไหมมันมีระดับเขียวฟ้าทองหรือเปล่าแดงหรือเปล่า ซูมไปก่อน มาละ น่าจะเป็นทอง ปืนใหญ่ ฟ้า ตัวนี้น่ารักนี่มีปีกด้วย ฟ้าผมน่าจะมีแค่สอง สองระดับหรือเปล่า ขาวเอ้ยสามดิขาว เขียวแล้วก็ฟ้าหรือเปล่า น่าจะสีฟ้านี่คือ โหสุดแล้วมั้งโอ้ตัวนี้เท่มากเลย น่าใช่ ฟ้าคือนี่ละ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวฮิล โอเคพอก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเกราะอาวุธนะครับผม มีม่วงฟ้าขาว โอเค นะครับอืม นี่แหละเราได้ฮีโร่มา สวยมากเท่จัด ตัวละครเยอะ อัพเกรดเลยอัพใส่เลยนะครับผม บทสิบเลย ใส่หมด คุณผู้ชมก็ไปสุ่มเอานะฮะชุดเกราะนี่นะ แล้วก็มาใส่ ต้องมีตัวเทพหนึ่งตัวนะฮะเวลาเราลงลงด่านจะได้ชนะง่ายๆนะครับผม ลงด่านเลยนะครับเราไปดูในด่านเลยนะครับผม อ่า เวลาเราเอาฮีโร่ใส่ก็เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับมันจะมีให้เราเปลี่ยนฮีโร่นะครับผมเราก็เปลี่ยนเลยนะครับนี่อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้เอ๊ะอีกตัวนั้นไปไหนแล้ววะ นี่ไม่ใช่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ ตัวนี้ก็ไม่ใช่ ตัวนี้น่าจะเป็นฮิลนะครับผมโอเคเราจะเอาสามตัวนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้ดีกว่า ตรงกลางตรงกลางเราก็ต้องเอาตัวยิงดีเนาะ จะได้แบบว่าเนี่ย เออนี่อย่างนี้ไปเลยนะครับผม เรียบร้อยนะฮะ นี่นะครับไปสู้กับดาวอื่น มาแล้วนะครับผม มันมี skill ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่เปิดนะฮะ โอ้โหหนึ่งทีตายโอ้โหยิงแรงที่ผ่านเลยเย็ดแปด นะครับนี่โอ้โห skill นะครับ อืม คูณสองเอาความเร็วคูณสอง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม แนวสร้างทีมนะครับเล่นคลายเครียดนะครับผม เล่นได้เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวแบบว่ากดผิดถูกนะครับผมก็ กดเข้าไปลองเลยอันไหนที่เราไม่รู้นะฮะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผม มันมีให้เรากดกลับอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ที่นี่อะไรวะที่นี่ไม่โหด ที่นี่คือตัวอะไรวะ ลองดูดิ ไปกันเลย skill มันจะเปิดตอนเลเวล จะถึงนะฮะ โอ้ตีกันชุลมุน โอเคนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็ ไปลองเล่นดูเองเลยนะครับผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าเกมต่อไปนะฮะ ผมก็จะลงให้เรื่อยๆนะครับผม แล้วแต่เวลาผมว่างไม่ว่างนะครับเนาะ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีนะครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ